เชื่อจังอ่ะไปต่อกันที่ข่าวนี้นะฮะ เป็นเรื่องของดีเจพีเคปิยวัฒน์นะครับกับประเด็นดราม่านะฮะเรื่องของน้องกันนภัทรที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่ากันเนี่ยมีอาการชักสีหน้าใส่พีเคกลางรายการ หลังจากถูกถามเรื่องความรักแทนที่จะมาโปรโมทเรื่องเพลงใหม่นะฮะแต่ต่อมากันก็ได้ส่งข้อความไปเคลียร์ใจกับพี่พีเคเหมือนกันนะครับก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะล่าสุดนี้เมื่อวานพี่พีเคเนี่ยก็ได้ออกงานแล้วก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวด้วยพี่พีเคก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยเพียงแค่เวลาที่กันเนี่ยไม่ยิ้มหน้าเขาก็จะดูดุเพราะน้องเป็นคนหน้าเข้มไงคนก็เลยอาจจะคิดว่าเขาเหวี่ยงก็เลยเอามาเป็นประเด็นกันยืนยันว่าก่อนเข้ารายการก็ยังพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วว่าจะมีคำถามอะไรบ้างซึ่งกันก็รับรู้ทุกคำถามอยู่แล้วซึ่งถ้ามีคำถามไหนที่แขกรับเชิญไม่สบายใจเนี่ยที่จะตอบเขาก็จะขีดออกทันทีนะฮะก็ทำงานกันแบบเป็นแบบเป็นมาตรฐานแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วพี่พีเคบอกและพี่พีเคก็ยอมรับว่าตอนแรกที่เป็นข่าวก็งงเหมือนกันนะเพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าถูกน้องกันเหวี่ยงเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกันด้วยก็เลยกลับไปย้อนดูเทปก็ได้เห็นตอนที่กันทำหน้านิ่งก็เลยเข้าใจว่าเรื่องราวอาจเกิดจากตรงนี้ ตอนที่กันส่งข้อความมาหาเนี่ยก็ยังคิดว่าเอ๊ะน้องส่งมาทำไมวะเพราะคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรเลยนะก็ยืนยันว่ายังสามารถร่วมงานกับกันได้เหมือนเดิมนะครับตัวเองเนี่ยทำงานมาในวงการ ยี่สิบสอง ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครเลยนะครับพี่พีเคบอกอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันฮะ
อ๋อไม่ใช่เอาเอาพูดตรงนี้นะสั้นๆนะกันเป็นคนเวลาที่เขาไม่ยิ้มเขาจะหน้าดูดูเพราะฉะนั้นคนก็จะคิดว่าเขาเหวี่ยงก็จะประเด็นเนี้ยเอามาตีให้มันใหญ่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาไม่เขาไม่ได้เหวี่ยงเขาไม่อะไรเลยเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าสังเกตได้ว่าสิ่งตอนที่เขาหน้าหน้านิ่งๆอ่ะตอนต้นรายการคือตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการเขาก็ร้องเพลงมีความสุขเป็นภาษาภาษาพี่น้องเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยกับกันครับ เพียงแค่ตอนก่อนเข้ารายการเราคุยกันแล้วคำถามจะเป็นอย่างนี้คำถามคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ทีมงานน่ะได้ถามกันคืนก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็มาบรีฟอีกทีว่าต้องเป็นอย่างนี้นะเราจะพูดถึงแฟนพูดถึงแฟนใหม่นะเขาก็ครับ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  ใช่แต่แต่พอเราถามไอ้ชมพู่ถามเขาบอกว่าผมไม่พูดเรื่องแฟนใหม่อ้าวชิบหายกูแล้ว ตลอดห้าปีที่ผมทำคุยทุกคนจะเห็นคำถามหนึ่งวันหรือสองวันก่อนหน้านั้นอันไหนเขาไม่ชอบฆ่าออกอันไหนไม่ชอบขีดออกอันไหนไม่ชอบปั๊บถ้าเกิดมามาเปลี่ยนใจหน้าทีวีตอนก่อนรายการสดก็ก็จะฆ่าออกเลย ไม่ตอนแรกไม่คิดไม่มีปัญหาเลยนะไม่คิดว่ามีปัญหาเลยจนอิตากันเนี่ยส่งส่ง ดี เอ็ม มาเราก็คิดว่าส่งมาทำไมวะมันมันไม่ใช่ปัญหาเลยอะแต่พอเขาส่งมาบอกพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมขอโทษด้วยนะเขาบอกว่าไม่มีเลยน้องชายแล้วบอกว่าผมเอาแคปเนี่ยลงได้ไหมลงได้เอาเลย เพราะฉะนั้น งงตอนแรกก็งงแต่พอกลับไปดูเทปแล้วเห็นหน้าเขาเวลาเขานิ่งอ่ะเอาเขาอ๋อคนก็เอาประเด็นตรงนี้ไปตี ไม่มีเรื่องผมบอก โอ้ยพี่อยู่ทำมายี่สิบสองปีแล้วไม่เคยมีปัญหาใครคนเดียวที่ไม่มีปัญหาคือ อ่าอยากรู้อยากรู้ไม่มีไม่มีไม่เคยทะเลาะใครเลยไม่ชอบ
เออเออนั่นแหละ
อืมไม่มีอะไรอยู่แล้วคนทำงานในวงการด้วยกันเนาะ
เออที่ที่แรกฉันคิดว่าเรื่องนี้น่าจะจบไปแล้วนะเพราะเขาก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือมันไม่มีอะไรจริงๆเออเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการเหวี่ยงนะเขาก็แหย่กันเล่นเหมือนแบบแหย่พี่พีเคป่ะวันนั้นอะที่ดูเทปอะ
อือฮึ อ่า